หนึ่งเดียวในประเทศไทยสายมูต้องมาสักการะขอพรเทเทวสวรรณหน้าทองคําเจิมฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีพระครูบาวชิรินพัฒมุนีเกจิดังเมืองสุพรรณบุรี เรียกได้ว,ว่าเป็นปฏิหารและความศรัทธ,ธามากๆสาหรับวัดเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีที่สายหมู่ต้องไม่พลาดเข้าสักการะขอพรท้าเวสุวรรณหน้าทองคําหนึ่งเดียวในประเทศไทยสาเหตุที่สร้างเป็นหน้าทองคําเนื่องจากหลังพิธีเททองหล่อท้าเวสุวรรณแล้วท่านพระครูบาได้ดิมิดฝันได้ยินเสียงดังขึ้นว่าคุณคุณใบหน้าฉันเป็นทองคํานะ จึงเป็นปฐมมาเหตุให้สร้างทุกวันนี้ผู้คนที่มีความศรัทธาต่างเดินทางมาสักการะไม่ขาดสายเจริญพอรอัตมาภาพพระครูปรัตวชิรินพัรมูนีแห่งวัดเดิมบางอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีตามที่คุณโยมได้สอบถามอาตมาก็ต้องพูดที่ว่าบุคคลที่เขาประสบความสำเร็จ ถ้าพูดถึงเรื่องความขังก็คงจะขังที่คุณงามความดีมากกว่าและก็บุญกุศลที่แต่ละคนได้ทำมาการที่พระครูบาได้ให้กําลังใจญาติโยมโดยการนำสัพพวิชาโบราณคือการเปิดดวงเศรษฐีการเจิมเปิดดวงเศรษฐีเพื่อเป็นสิริมงคลมาให้ก็ทำให้เพื่อเป็นขวัญและกําลังใจ โดยได้อัญเชิญยันครูนำว่ายันดวงเศรษฐีมาเจิมให้กับบรรดาพุทธศาสน,นิกชนทุกท่านคนที่มาเจิมพระครูบาก็จะพูดเสมอว่าอาตมาเจิมให้ 1. เจิมให้เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ 2. เจิมเพื่อเป็นสิริมงคลเจิมให้เป็นขวัญและกำลังใจก็คือว่าใครก็ตามที่ได้รับการเจิมจากพระครูบาไปแล้ว จะต้องรู้จักขยันทำมาหากินขยันทำงานรู้จักจับจ่ายใช้สอยโอกาสที่จะรวยมันก็มีแต่ถ้าเจิมให้ไปแล้วไม่ทำมาหากินไม่ทำงานใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างเช่นได้วันละ300ใช้วันละ3,000โอกาสรวยก็หายากอย่างนี้เขาเรียกว่าเจิมให้เพื่อเป็นวันและกำลังใจและเจิมให้มีสติ2 เจิมให้เป็นสิริมงคลคือได้อัญเชิญยันครูนำว่ายันดวงเศรษฐีซึ่งมีความเชื่อกันว่ายันนี้มีฤิธานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ตามตำรับตำราบโบราณว่าเปิดดวงชะตาเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนาบารมีอันนี้คือความเชื่อแต่โบราณมาก็ต้องขอชี้แจงอย่างนี้กล่าวถึงตำรับตำราบโบราณแห่งนี้ เดิมทีเมื่อครั้งอัตมาภาพมาจำพรรษาอยู่ณวัดเดิมบางแห่งนี้ก็ได้มาพบเจอตําราโบราณซึ่งเป็นตำรับตําราเก่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อแบนปาสาทีิโกหลวงพ่อแบรนปาสาทีิโกเนี่ยถ้าอัตมาจะพูดถึงเนี่ยท่านเป็นอดีตพระเกจิคนาจารย์ชื่อดังของจังหวัดสุพรรณบุรีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เป็นพระมหาเทระผู้มีบาร,รมีธรรมแล้วก็เก่งในด้านสัพพวิชาอาคมดังจะเห็นได้ว่าลูกศิษย์ของพระเด็พระคุณหลวงพอ่อแบนเนี่ยก็มีคือหลวงพ่อกลวยแห่งวัดโคศิตารามและก็หลวงพ่อมุ่ยวัดเดินดอนไล่ซึ่งอาตมาเกิดไม่ทันยุคของพระเด็จพระคุณทั้งหลายท่านแต่ได้มีบุญวาสนาได้ศึกษาจากตำราบโบราณเก่าที่วัดเดิมบาง ก็ได้ไปพบเจอยันนี้ขึ้นมาก็เลยนํามาเขียนยันใหม่มา,มาถึงก็ทําพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บูชาครูบาอาจารย์แล้วก็นํามาเขียนอักขารเรขยกยันเรียกรูปเรียกสูตรเรียกนามสนทิยันว่ายันดวงเศรษฐีก็เลยนำมาเจิมให้กับบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาที่วัดทุกวันนี้กล่าวถึงการจัดสร้างท้าเวสวร,รน้าทองคำองค์นี้ มีประถมมบทคือย้อนไปเมื่อปีพุทธศักราช2565อัาตมาภาพได้สนทนาแล้วก็เรียนปรึกษากับพระเด็จพ,พระคุณหลวงพ่อพระภูสุวรรณปุญญารักษ์หลวงนาจ้าวาดว่าเออท่านอยากจะได้ท้าเวสุวรรณเอาไว้ให้บรรดาประชาชนชาวบ้านได้กราบไหว้ขอพรกันซึ่งในครั้งนั้นอาตมาภาพก็ได้รับอาสาว่าเดี๋ยวผมกับคณะลูกศิษย์ จะจัดสร้างเททองหล่อถวายให้ก็ได้ประกอบพิธีเททองหล่อในวันที่6พฤษภาคมพุทธศักราช2565ซึ่งวันนั้นตรงกับขึ้น6ค่ำเดือน6พอดีประกอบพิธีเททองหล่อขึ้นมาหลังจากท่านคณะช่างได้ทําการหล่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องพูดถึงคนนี้ว่าเดิมทีเนี่ยพระครูบาไม่ได้มีเจตนาจะทําใบหน้าท่านเป็นทองคํา ก็จะเป็นเหมือนองค์ท้าเวสสุวรรณทั่วๆไปแต่พระคุบาขอพูดถึงเรื่องความฝันหรือคุบาอาจารย์บางท่านอาจจะเรียกว่าบุพพนิมิตซึ่งเกิดขึ้นกับอาตมาภาพก่อนที่จะไปตรวจงานองค์ท้าเวสสุวรรณก่อนที่คณะช่างจะมาส่งซึ่งวันก่อนที่จะไปเนี่ยตกกลางคืนเวลาประมาณตีสี่กว่า ในทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าบุพพนิมิตหรือเทพสังหอนคือเทวดามาดนจิตดนใจเราได้ยินเสียงสะท้อนแววเข้ามาในหูพระครบาว่าคุณคุณหน้าผมเป็นทองคำหน้าผมเป็นทองคำย้ำอยู่สามครั้งด้วยกันอาตมาก็มานั่งวิเคราะห์พิจารณาดูหลังจากสวดมนต์ทำวัดเสร็จเสียงที่เราได้ยินนี้มันเป็นเสียงแววของอะไรนะ แล้วก็มาพิจารณาดูอีกทีหนึ่งว่าหรือว่าวันเนี้ยเราจะเดินทางไปตรวจงานเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ช่างจะมาส่งขอองค์ท้าวเวสสุวรรณก็เลยคิดว่าคงจะเป็นเสียงท่านก็ไปถึงก็เลยตรวจงานเสร็จเรียบร้อยก็เลยให้ช่างเนี่ยบอกช่างช่วยบุใบหน้าปิดทองคําของท้าเวสุวรรณองนี้เป็นทองคําทีได้ไหมช่างบอกว่ามันจะแปลกตาหรือเปล่าครับพระรูบา พระคุบาบอกไม่เป็นไรหรอกโยมทําตามที่พระคุบาพูดนี่แหละก็เลยเกิดมาเป็นองค์ท้าเวสวรร์นหน้าทองคําเป็นต้นมาหลังจากนั้นพอเชิญมาประดิษฐานที่วัดเดิมบางตั้งแต่วันที่ท่านมาถึงวัดตราบจนเท่าถึงทุกวันนี้ก็มีประชาชนจากทั่วสารทิศเดินทางมากราบไหว้ถ้าคุณโยมพิจารณากันดูดีๆนะว่าท้าเวสวร์นตนนี้ ไม่ได้สร้างขึ้นมาตามกระแสทั่วไปเป็นช่วงหลังแล้วที่หลังจากมีการบูมเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูเรื่องเท้าเวสุวรรณของเราเพิ่งเริ่มสร้างเมื่อกลางปี65นี่เองแต่ก็สร้างด้วยความศรัทธาเพราะท่านก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเทพในพระพุทธศาสนาก็เลยสร้างไว้ให้บรรดาพุทธศาสนิกชนได้กราบไหว้ขอพรกันเพื่อเป็นสิริมงคลเป็นฝันกำลังใจ ก็เอาถึงวัตถุมงคลผ้ายันอตมาต้องขอเล่าชี้แจงดังนี้ว่าโดยปกติพระคุบาไม่ค่อยได้ทำวัตถุมงคลออกในนามของตัวเองเท่าไหร่ก็พอมาหล,หลังมีญาติโยมเดินทางมาเจอมือกันมากทุกคนก็อยากจะได้วัตถุมงคลของพระคุบาเอาไว้สักการะบูชาในครั้งแรกได้ทำเป็นวัตถุมงคลคือผ้ายันพญาคุธ ทำมาทั้งหมดรวมๆกันเนี่ยเกือบ20,000ผืนแต่20,000ผืนเนี่ยเราบอกว่าไม่ได้ให้บูชาทั่วไปนะเอาไว้ตอบแทนน้ําใจญาติโยมที่เดินทางมาสร้างกุศลใครมาเจิมป่อมือพระครูบาก็มอบให้เป็นที่ระลึกไปก็ใช้ระยะเวลาไม่ถึง1เดือนหมดหลังจากนั้นพอพยันพยาคุดหมด mm hmm. ก็ไม่ได้ทำลูกศิษย์ก็อยากจะได้อีก ก็เลยจัดสร้างเป็นพยันเกาะแก้วขึ้นมายันเกาะแก้วคือยันอะไรเป็นยันที่อาตมาภาพได้ทำการยกครูบูชาครูบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ครูยันขึ้นมาแล้วเรียกรูปเรียกสูตรเรียกนามยันนี้ว่ายันเกาะแก้วมีฤทธานุภาพตามความเชื่อในอักขระเรขยันเนี่ยก็คือหนึ่งป้องกันภัยเมตตามหานิยม โชคลามอันนี้คือด้านศรัทธาความเชื่อนะพยานเกาะแก้วจะมีลักษณะแบบนี้คุณโยมจะมีลักษณะแบบนี้พระโคบาจัดสร้างพยานเกาะแก้วรุ่นนี้มาทั้งหมดจำนวนสี่สีด้วยกันสีละหนึ่งหมื่นห้าพันผืน ซึ่งได้ปลุกเสกไปเมื่อวันที่15กันยายนที่ผ่านมาปัจจุบันสีเขียวหมดแล้วแต่ก็เปิดให้ร่วมกุศลสีชมพูอยู่คือใครมาวัดมาร่วมกุศลกับวระคุบาก็จะได้พยันเกาะแก้วนี้เป็นที่ระลึกยันเกาะแก้วนี้แต่ละสีจะมีฤิทานุภาพความเชื่อนะที่แตกต่างกันออกไป สีเขียวโบราณเรียกว่าเขียวเหนียวซับหรือดึงดูดโชคลาภส่วนสีชมพูเป็นสีแห่งความเมตตามหานิยมมีความเชื่อกันว่าใครที่จะไปติดต่อเจราจาการค้าการขายธุรกิจการงานใดๆเนี่ยให้พกพาสีชมพูไปส่วนสีเหลืองเหมาะสำหรับพกติดรถหรือว่าเดินทางไปไกลๆแค้วคาดปลอดภยัยจากพยานอันตรายส่วนสีแดง มีพุทธคุณเกี่ยวกับด้านโชคลาภความปังต่างๆตามแต่ที่คนจะอธิษฐานขอพรอ,อันนี้คือทัศนคตินะทัศนคติความเชื่อความศรัทธาแต่โดยรวมแล้วยันเกาะแก้วนี้ก็มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตาโชคลาภรวมเหมือนกันขึ้นอยู่ที่ว่าจราสี 4, นั้นจะโดดเด่นทางด้านไหนยันเกาะแก้วนี่คือตัวยันคืออยู่ตรงนี้ตรงกลาง เป็นยันเกาะแก้วมีฤทธานุภาพด้านป้องกันภัยอย่างที่ได้บรรยายให้คุณโยมฟังเป็นยันคูที่พระคุบาจะใช้เฉพาะเวลาไปเจิมบ้านเจิมสำนักงานร้านค้าร้านขายต่างๆพระคุบาก็จะใช้ยันเกาะแก้วนี้ไปเจิมให้กับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพศรัทธาก็ชี้แจงให้ทุกท่านฟังกล่าวถึงอันศรัทธาความเชื่อทุกคนมีได้ด้วยกันทุกคน แต่ทุกคนจะต้องประกอบไปด้วยสติและปัญญาคือการพิจารณาไม่ว่าเราจะศรัทธาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามเราต้องใช้สติปัญญาของเราพิจารณาไต่ตองเพื่อความรู้ของเราศรัทธาความเชื่อนี้เป็นสิ่งที่เกิดได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์การกราบไหว้ขอพรก็ดีหรือ จะเป็นการมูมาเจิมเสริมสร้างสิริมงคลก็ดีแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อย่างที่พระครูบาได้บอกไปแต่เบื้องต้นคือว่าทำเพื่อเป็นการเสริมสร้างกำลังใจเสริมสร้างสิริมงคลส่วนใครจะเกิดโชคเกิดลาบเกิดความสำเร็จนั้นขึ้นอยู่ที่บุญบาร,รมีวาสนาของแต่ละคนพระครูบาเนี่ยทำให้ไปเหมือนหมดทุกคนยกตัวอย่างเช่นไม่ว่าจะเป็นการเสกโฉนดที่ดิน เจิมฝ่ามือลดน้ำมนต์ถามว่าเจิมให้ไปแล้วบางคนก็โชคดีบางคนก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็มีมันอยู่ที่อะไรอยู่ที่บุญวาส,สนาของแต่ละคนอุปมาดังว่าถ้าใครก็ตามมีบาปภกรรมเก่าติดตัวมามากในชาติปางก่อนบุญที่ทำอยู่ก็ยังไม่ให้ผลแต่ถ้าบุคคลใดก็ตามบาปภกกรรมเก่าหรือกรรมเก่า เบาบางลงไปบุญที่ทำอยู่ก็ย่อมให้ผลความสำเร็จก็ย่อมเกิดกับบุคคลผู้นั้นได้ง่ายกว่าก็ชี้แจงให้ฟังดังนี้อาตมาอันดับแรกก็ต้องขออนุโมทนากับบรรดาพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิ์ทุกท่านที่เดินทางมาวัดก็อยากจะบอกทุกท่านว่าปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่คุณโยมร่วมกุศลมาที่วัดเดิมบางอาตมาภาพ และคณะสงฆ์นั้นไม่ได้ถือว่าเป็นของส่วนตัวแต่เป็นของที่เกิดขึ้นแกส่สงฆ์ก็นำปัจจัยนั้นไปก่อสร้างเสนาสนะเพื่อใช้ประโยชน์ส่วนรวมในพระพุทธศาสนาดังคุณโยมจะเห็นได้ว่าการก่อสร้างการพัฒนาภายในอารามวัดเดิมบางโดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสวรร์ุุญญารักหลวงนาเจ้าอาวาสและก็อัตมาภาพพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเชกเช่นตอนนี้ด้านบนพิพิธภัณฑ์เรือนไทยก็ได้จัดสร้างสาราเรือนไทยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้งบประมาณกว่า2ล้านบาทใช้ระยะเวลาการสร้างเพียง25วันเท่านั้นและก็ส่วนด้านล่างกำลังก่อสร้างอาคารเรือนรับรองถามว่าเอาไว้รับรองใครก็เอาไว้รับรองญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาวัดจะได้มีที่หลบแดดหลบลมหลบฝน ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ซึ่งใช้งบประมาณ3ล้านบาทเศษตอนนี้ก็กำลังดำเนินการก่อสร้างซึ่งประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อวันที่12สิงหาคมที่ผ่านมาปัจจุบันระยะเวลาเพียงเกือบสองเดือนก็กำลังขึ้นโครงหลังคาแล้วทั้งนี้และทั้งนั้นอาตมาก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจบรรดาพุทธศาสนิกชนที่เดินทางมาวัด ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่ว่ามาช่วยการสร้างวัดวาอารามพัฒนาบวมพระพุทธศาสนาให้อยู่คู่พระพุทธศาสนาสืบต่อไปและต่อมาก็ต้องขอฝากข่าวงานบุญงานกุศลของทางวัดเดิมบางด้วยวันที่26พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ทางวัด โดยคณะกรรมการวัดได้จัดงานทอดกระถินสามัคคีประจำปีซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ในบวรพระพุทธศาสนาบุญกระถินนี้จัดว่าเป็นกาลทานปีหนึ่งทำได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นก็ขอเชื้อเชิญจเจริญพรศรัทธาทุกท่านมาร่วมอนุโมทนาบุญโดยทั่วกันแล้วก็อีกประการหนึ่งพุทธศาสนิกชนสิท์ทั้งหลาย ที่สอบถามมามากว่าพระครบาจะอาบน้ำมนต์อีกครั้งเมื่อไหร่ซึ่งปกติพระครบาก็จะอาบให้ทุกวันแต่ในช่วงเข้าพรรษานี้งดอาบสามเดือนแล้วก็ได้ดูเลิกดูยามวันมงคลแล้วว่าวันอาทิตย์ที่สาธันวาคมที่จะถึงนี้จะประกอบพิธีอาบน้ำมนต์ดวงเศรษฐีก็ขอเชื้อเชิญญ,ญาติโยมทุกท่าน มาร่วมอาบน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลและก็เป็นขวัญกำลังใจก่อนจะรับปีใหม่โดยพร้อมกันผู้เข้าร่วมงานก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นบูชาครูตามกำลังศรัทธาย้ำวัดเดิมบางนี้ไม่มีการเรียกร้องค่าครูใดๆทั้งสิ้นทุกคนมาวัดมีสิทธิ์เท่าเทียมทัดเทียมกันทั้งหมดบูชาครูตามกำลังศรัทธาก็ขอจเจริญพรชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกัน อัตมาภาพก็ขออนุโมทนากับบรรดาพุทธศาสนิกชนทุกท่านที่รับดูรับชมรายการต่างๆนี้ขออ้างอิงอำนาจบาร,รมีแห่งคุณพระศรีรัตนาไตยอันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์บารมีธรรมพระเจชพระคุณหลวงพ่อแจม่มหลวงพ่อแบนหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อถนอมและครูบาอาจารย์ทุกท่าน อีกทั้งบารมีแห่งมหาเทพเทวาองค์ท้าเวสุวรรณน้าทองคําและบารมีแห่งองค์ท่านพ่อพญาคุธและองค์นาคราชทั้งหลายตลอดจนถึงเทพพยาดาที่คุณโยมบูชาแล้วด้วยดีขอจงรวบรวมกันเป็นตบะเดชะเป็นภาระวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลประทานพรให้คุณโยมทั้งหลายประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความไข้ยังมีคิดปรารถนาสิ่งใดขอสิ่งนั้นจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงพันสำเร็จสมโมโนรสความปรารถนาด้วยกันทุกคนทุกท่านเทินขอเจริญพร